สวัสดีครับ เราพาท่านมาที่ร้าน OK Smoked D ครับนะ ที่จังหวัดหนองคาย ตอนนี้อาจารย์โต่ยจะพามาชิมเมนูเด็ดนะครับ วันนี้ออกมา 2 เมนูก็คือเมนูสปาเกตตี้เบคอนพริกแห้งครับ โอ้โห นี่เป็นเมนูถือว่าสุดยอดมากนะครับ ราคาย่อมเยาเพียง 79 บาทเท่านั้นนะครับนะที่ตรงข้ามบีเวียงห้างสรรพสินค้า จังหวัดหนองคายนะครับลองมา ชิมกันดูซิว่าอร่อยไหมนะครับ นี่คือเส้นสปาเกตตี้นะครับเลือกสรรด้วยคุณภาพนะครับ นะอันนี้เบคอน นะอันนี้ก็จะเป็นพวกสมุนไพรนะครับก็จะเป็นใบมะกรูดนะลองชิมดูดิครับ ของเขาดีจริงๆ อร่อยนะครับ รสชาตินี่ กลมกล่อมนะครับนะ กลมกล่อมอร่อยมัน เค็มมัน กรอบอร่อยนะครับ ต้องมาชิมให้ได้นะครับนะนี่คือแค่เมนูแรกนะครับที่แนะนำ นะครับนะก็คือสปาเกตตี้เบคอนพริกแห้ง อีกเมนูหนึ่งสปาเกตตี้เหมือนกันนะครับ เป็นสปาเกตตี้ก็คือครีมซอสนะครับนะใส่เบคอนนะครับนะโรยเบคอนของเรานี่กรอบ อร่อยจริงๆ สุดยอด ต้องชิมฮะต้องมาลองดูนะครับนะ อันนี้กุ๊กของเรานะครับหรือเชฟของเรานะครับนะเป็นผู้ออกแบบเมนูนี้นะครับนะเป็นเมนูระดับโรงแรม 5 ดาวนะครับนะก็มาทานกันได้นะครับที่ร้าน OK Smoked D นะครับ by bankaraboontip นะครับอร่อยจริงๆ มาทานกันครับสุดยอดมากนะครับ OK Smoked D ครับนะมาทานกันได้เลยนะครับ แนะนำนะครับถูกนะครับ79 บาทแค่นั้นเองนะครับนะที่จังหวัดหนองคายนะครับ ตรงข้าม <laughs> วีเวียงห้างสรรพสินค้าหรือเยื้องเทศบาลเมืองจังหวัดหนองคายนะครับนะอย่าลืมนะครับนะ ถ้ามาไม่ถูกโทรมานะครับ 081 049 8279 ครับนะเชิญครับ รับกันครับ OK Smoked D ครับ